สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเชฟเฟอร์ครับวันนี้เราจะมาขับรถเล่นกัน ในวันนี้เราจะมาเป็นเด็กแว้นเนี่ยเด็กแว้นเด็กแว้นที่แบบว่า สึกปืนลูกแล้วก็กราดยิง เฮ้ยหมาเดี๋ยวน้องหมา น้องอุ้ยเฮ้ย เอา มันจะมันจะเอาเหรอจะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้ เอ่อแถวนี้เป็นถิ่นของเราแหละอุ้ยตำรวจอยู่ด้านหลัง <laughs> ไปก่อน นี่ไม่ ขับรถ ขับรถอย่างนี้ ลูกพี่ ตัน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 อีแล้วเราไม่ต้องอะไรมากนะเราแค่ขับมาบ้านเลยเว้ยเดี๋ยว <laughs> อ่าเหินนะเหินไป ช็อตนี้ โดยช็อตนี้ไปตำรวจหาไม่เจอหรอก เฮ้ยเรามาถึงบ้านเทฟเฟอร์แล้วเดี๋ยวขอเก็บปืนก่อน อ่า เฮ้ยใคร ใครอะ
Get back here!
กลับมานี่ เลย
You're not even hidden.
<laughs>
Have you got it?
I've been trying, Trevor. I've been trying.
Come on over here, all right? I ain't gonna hit you.
I've been trying.
I know, I know.
โอ้โห นอน <laughs> นิ่งเลย ไป
Get bored.
โอเคครับง่ายๆเลยก็คือเทฟเฟอร์เนี่ยใช้ให้ตัว ไอ้ตัวนี้แหละไปหาคนที่ชื่อ
I gotta make a stop.
ไมเคิล
Not as important as the man that's employed you, mentored you, and fed you amphetamines this last year, but it's important. We gotta pay this cousin a visit.
I
โอเคอ่ะไปตอนนี้คือเราจะไปที่หมู่บ้านที่พวก
The Lost Camp. Ooh, I got some fond memories of this place.
bike อยู่นะ biker biker ใช่พวก โอ้ เออโอ้โอเคมาถึงแล้ว จอดดิดูใส่หมวกกันน็อก <laughs> ใส่หมวกกันน็อกนั่งรถยนต์ เฟี้ยวลูกพี่ โอเค plant the sticky bomb sticky bomb ใช่ป่ะโอเค โอเค sticky bomb หนึ่งหลัง
There you go.
สองหลัง
That's the spot.
เฮ้ยผิดหลังนี่
Nothing like some firework.
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยยิงยิงยิงระเบิดไป อู้ ทำทำลาย ไป
Time to hit the road, Wadey.
ที่อยู่ทำไมไปกันดีกว่าไป
Los Santos, here we come.
แล้วเซนโตสฉันมาแล้ว
But then not, not the nice kind.
เฮ้ยเดี๋ยว
Good, Wade.
ถนนลื่นถนนลื่น
We don't have to think about the loss.
ถนน ถนนมันลื่นนะ
Him so much.
ไป เราตอนนี้ตอนนี้เราก็
He didn't piss me off.
กำลังเดินทางไปลอสซานโตส
The guys that killed him,
นะครับเพื่อไปหาไมเคิลนะ
the federal government, they pissed me off.
ไมเคิลก็คือเพื่อนสนิทของเขานี่ อุ้ยยางหน้าแตก
If he's dead,
เดี๋ยวเดี๋ยว
Now you're starting to grasp the pertinent question quotes with my dead friend's alias and my dead friend's family in a house I must have been paid for with my dead friend's stashed millions.
ไปผิดทาง แล้วดูยางแตกจะขับไง เฮ้ยยางแตก โอ้ขับลำบาก
Wow, that's a real mindfuck.
Yeah, I'll show you a fucking mind fuck. I'm gonna stick my boy in your eye. It's gonna come out of your ear, huh?
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่าถึงไหนแล้วก็ คือ
I, I didn't mean anything by that.
มันให้ ไอคนที่มันเทเวอร์เนี่ยคนนี้แหละไป
Trevor,
หา
lube up your eye hole,
แล้วก็หาไม่เจอมั้งไปหาไปเจอที่
because I'm gonna fuck your tiny mind, huh?
แอล เอ คนหนึ่งแล้วที่ไหนไม่รู้คนหนึ่ง
I'm about ready to turn you into rug.
แล้วตอนนี้ก็ คือหาเจอแล้ว
Please,
มีลูกสองมีอ เมนดาใช่เลยครับเป็นไมเคิล
don't turn me into anything. I just want to be Wade.
ไปลอสซันโตสกันอ่าโอเคครับถึงแล้วถึงแล้วไปเทเวอร์โอเป็นคนโอ้โซไม
So, Michael, this is where dead men come back to life.
เคิล
Huh?
โอ้ต้องหาอีก
It's been nearly ten years.
นี่นี่ก็ไป สิบปีนะ
But you'll keep for another day or so, huh, old friend?
ก็หลายวันแล้วผ่านมา
Fucking fuck! I grieved for you!
เพื่อนเก่า
You weren't even fucking dead. You were my best friend.
เพื่อนตาย ก็คือเพื่อนที่รัก ที่สุด
Well, guess who's coming to shit on your doorstep, you fuck!
แล้วอยู่ห่างกันอยู่ห่างกันแค่สามกิโลได้มั้งโอเคไปตอนนี้ก็
Los Santos, the city of shitheads.
ลอสซานโตส
Where else would...
City of Shit เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทางไปทางไปทาง
Floods over in Vespucci Beach.
โอเคน่าจะไป ได้
Will you tell me the story about that boy, Trisha?
โอ้
Ah, yeah, yeah.
โอ้ยเออ
Where were we?
อ้า
Right, right, right.
Gee!
Jesus เอาชอบเฉยเอาชอบเฉย
Right, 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 right. So, this kid, he could fly planes.
ชอบเฉย
So, he signed up for the witch in charge of psychological evaluations told him he was unstable and grounded him for life.
อ่าได้ ละทางออก Let's go
That's terrible.
Let's go Let's go
It was. Sent him to a...
ไปเลยโอ้แล้วแล้วกว่าจะลงถึงเอ้ยยอดไม้กิ่งไม้แมวเออได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยสวยเปล่าสวยเปล่าโอ้ stunt jump fail เฉย
And just then, just as he hit rock bottom, he met a fat,
โอเค
silver-tongued troll under a bridge.
โอ้รถสวยเออเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางผิดทาง
What was the troll's name?
เออ
Mike, Michelle.
A lady troll?
นี่นี่นี่ขับเซียนต้องอย่างนี้
Yeah, he had tits like one...
นี่
No, no, he, he was a boy.
นี่ไม่ต้องเบรกครับไม่ต้องเบรกนี่ไม่ต้อง
Michelle is a funny name for a boy.
เบรก ไม่ต้องเบรกนี่ไม่ต้อง เบรก
Well, this was a funny boy.
เราไม่มีเบรกครับไม่มี เบรก
He sat under his bridge, robbing anyone who passed him by.
ตรงนี้ต้องเบรก ตรงนี้ ไม่เบรกไม่ได้
Sometimes he'd go into town and rob the shops and inns and such.
เดี๋ยวอุ้ย เออโทษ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 
And he persuaded our hero that maybe he should rob people too.
ไม่ได้ตั้งใจ
And you know what?
ดิฟ ดิฟดิฟ
Little Trisha Did rob people, and little Trisha
โอ้นี่ที่ที่ไหนเนี่ย
was good at it. Troll in a strip club, and they fell in lust, and he bought her a pair of fake troll tits, even bigger than his real troll tits, so she could make more money stripping.
รีบหน่อยเกะกะ <laughs> ขับรถอะไรอย่างนั้นอะ ไปไปไป
Maybe a little.
Shouldn't we lose the cop?
เอ้า เอ้าติดดาวเฉยเอาเดี๋ยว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 เอาเอา เอา รถรถเดอะคอป หนีตำรวจอีกแล้วโอ้ชีวิตหนอ อุ้ยอุ้ยขอดิขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษดูสภาพไหมนะโอ้โห โอ้สภาพ สภาพ จะรอดไหมเนี่ย เออเลี้ยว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 ซ้ายก็แล้วกันเลี้ยวซ้ายก็แล้วกัน โอ้ โอ้ยยังจะเจออีกโอ้ โอ้ชีวิตหน่อยชีวิต เอ้ยไปไปไปได้ป่ะไปได้ป่ะได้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  ขอแอบคนครับ โอเคน่าจะรอดแล้วล่ะ เอ้าตำรวจมานี่เฉย อุ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตำรวจไม่เห็น เอ้า จนได้ โธ่ เดี๋ยวขึ้นไปอุ้ยตำรวจ อุ้ยดูโอ้ไม่ไม่ ไม่ ไม่ ไป ไป ไปไปไหนไปไหนเดี๋ยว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 โอ้ตำรวจตามตำรวจตาม ชีวิตอาภัพรันทดเหลือเกิน ไม่มีทางออกด้วย ไปแล้วเราไปแล้วไปละบาย ไปแล้วบาย โอ้ฮอฮออะไรอีก โอ้โห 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 อุ้ยยางแตก ยางแตก ยางแตกสอง โห กูจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่เอา ไม่ไหว เฮ้ยจะเป็นวุ่นวายจัง เฮ้ย ไม่โอ้ แล้วดูยาง โอ้เหนื่อย ผมเหนื่อยเลย แล้วผมละเหนื่อย ผมละเหนื่อย อุ้ยขับขึ้นไปโอ้ไม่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 ขับขึ้นไปขับขึ้นไป
Don't tell me I lost this asshole.
โอ้ไฟติด ไฟติดพวก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ไม่ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นเออไปไป ไปหนี หนี มีทางไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มีทาง จบแล้วชีวิต จบแล้ว โดนโดนปิดโดนปิดเออ
Los Santos, the city of shitheads. Where else would he be?
โอเคไม่ไม่ไม่
Vespucci Beach, where he staying.
ไม่มีอะไร เกิด ขึ้น
Will you tell me the story
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
about that boy, Trisha?
Ah, yeah, yeah. Where were we?
You were saying what he could do. He, he couldn't throw, and his coach, Trevor, and his coach had a, had a stick accident like, like I had one.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น ไอ้ถึงว่าใช้ถึงว่าใช้ชีวิตคนคุมอะ
To fly all day long and
อุตส่าห์ขับหนีตั้งนาน
bomb villages and maybe just maybe drop the nuke.
ไอ้ขับหนีตั้งนานขับไม่ ขับไม่หลุดจริงๆนั่นเนี่ยแบบรถมัน
And it was all going well until one day, just before he got his wings,
โอ้โหแบบ ตำรวจเยอะเกินอะ ขับไม่หลุดอะรถมัน ก็งั้นๆนะ
an evil witch in charge of psychological evaluations told him he was unstable.
โธ่ ไม่ เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว ผมจะไม่หาอะไรทำอย่างนั้นแล้ว
Hey, let's
เอ้า ยา
think it is, at least.
จอด โอเค
Floyd!
ฟลอยออกบ้านฟลอย
Floyd!
หรือบ้านของฟลอย
Come up here, Trevor.
ไม่ไม่ไม่คัมเบอร์
Floyd, it's me, Wade.
Let's go let's go
Who? Me, Wade, your cousin.
มีเวท
Your cousin!
you cause
He's come to visit you, you rude fuck.
หูหนวกด้วย
Now get up off the floor and fix me a
ข้าวโซนี่แปลว่า หูหนวกป่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะ อันนี้เป็น Fly Apartment ที่เราสามารถใช้แล้วก็เป็น safe house ได้ แล้วก็สามารถจอดรถได้นะครับ โอเค แล้วก็นั่นมันรูปใครนะนั่นนะ เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวรูปใคร โอเค โอเค เอาเอาเป็นว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> การตามหาไมเคิลเนี่ย เราสามารถเข้ามาในเมืองแล้ว ตอนนี้ก็แค่เหลือตาม ตามหาตัวไมเคิล ไป เดี๋ยว เออ เอา <laughs> โอเค สำหรับสำหรับตอนนี้ก็คือการตามหาไมเคิลใช่ปะ เหลือแค่ตามหาไมเคิลเท่านั้น โอเคครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้ <laughs> วุ่นวายเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปแต่งรถแป๊บหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราปิดคลิปด้วยการแต่งรถดีกว่า เดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันที่เราจะไปหาไมเคิลกัน สีน้ำเงิน
Give me the keys.
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Whatever, Dad. Totally fine. Just had a couple of beers.
What are you talking about?
<laughs> เมา
Had like six shots each.
สองคนมัน เมา
Look at you.
Will you? Me out. Starving now. Oh, yes!
เอ่อโอเคถึงแล้ว
I still got some Cluckin' Bell at home. Thanks.
เออแล้วแล้ว แล้วรถรถของเราอยู่ไหน ที่ผมต้องกลับไปเอารถอีก
Take this toward the cleaning. I'll see you around. Try not to pass out and choke on your sick.
แล้วก็มาเจอโอเคได้มาแปดสิบตอน ก็ถือว่า ก็ถือว่าเราเรื่องค่าน้ำมันต้องขับไปเอารถอีกโอ้ โอเคครับผมมีเรื่องจะแจ้งก็คือรถเราหาย <laughs> เดี๋ยวรถหายไปไหน ไม่ รถเราหายไปไหน โอ้รถหายเฉย เดี๋ยวเมื่อกี้มาจอดตรงนี้ มาจอดตรงนี้แล้วก็ โอเค รถหาย อู้ โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่า เฮ้ยจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวผมก็เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยว รายการแต่งแต่งรถของเราก็ไว้กันในคลิปหน้าก็แล้วกันวัด part หน้า ดู ขับรถมารถหาย ไปหาที่บ้านหาไม่เจอ โอเคสำหรับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมไปละ